เฮ้ย
เฮ้ยที่รักได้แล้วเว้ย
<laughs>
โอ้ยวันนี้เราพาเปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะมาตกหมึกแบบหรูๆที่ OceanSky ค่ะดูดูโอ้โห
โอ้โห ดูตัวใหญ่ปะวะ ไป อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยไปทำเลยไปทำเลยรีบเลยรีบเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันไม่สดเดี๋ยวมันไม่สดเนาะ
นี่
ว้าย โอ้ยตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์
ว้า ว นี่ครับเขาก็ นี่ครับน้องตัวใสๆแบบนี้นะครับตัวใสๆแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่เชฟนะครับทำกันสดๆตรงนี้เลยทำแบบซาซิมิกรุบๆแบบนี้กรุบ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 ว้าวเป็นไงนะครับมีผักแก้มด้วย ดีใจไหมดีใจไหม
วันนี้ทำบาปขึ้นแล้วจ้า
<laughs>
นี่ได้มาแล้วจ้าทุกคนหมึกที่เราตกได้เป็นๆเมื่อกี้เลย
ดูดิ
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 โอ้โห
ดู
ความแบบสดอะ
มันแบบ
เห็นตรงสีดำๆเขาป่ะมันยังดุบดับดุบดับดุบดับอยู่เลย
นี่เขามากับวาซาบิแล้วก็โชยุเนาะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้า
เฮ้ยมันแบบเฮ้ยมันน่ากลัวปะเนี่ยมันน่ากลัวไปปะเนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้วนะน่ากลัว
ใครน่ากลัวปลาหมึก
คนอะ <laughs> ดูบรรยากาศดิ เป็นไง ระดับแบบ นี่คือเรือตกหมึกนะครับเนี่ย มันก็หรูเหมือนกันนะครับเนี่ยเอ้ย